สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการทำขนมตาลค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ แป้งนุ่มๆฟูๆนะคะ หอมลูกตาลค่ะ ความหวานก็อร่อยกำลังดีเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับในการทำ ทำยังไงให้ขนมตาลของเรานุ่มๆฟูๆ เวลานำไปนึ่งหน้าก็จะแตกสวยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวเจ้า สองร้อยหกสิบกรัม นำมาร่อนให้ละเอียดนะคะ จากนั้นทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำกะทิลงไปสลับกับการนวดแป้งนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนวดแป้งก่อนค่ะ นวดแป้งเพื่อให้แป้งของเราฟูนะคะ ทยอยใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมนวดแป้งเพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่ม เวลานำไปนึ่งก็จะได้ฟูสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการนวดแป้งเพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดีประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอเรานวดมาครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไป สลับกับการนวดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอเราใส่น้ำตาลไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อตาลลงไปค่ะ สำหรับวิธีการทำเนื้อตาลนะคะ ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับนะคะ ทำยังไงให้เนื้อลูกตาลของเราไม่เปรี้ยวไม่ขมค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่ง ครึ่งช้อนชานะคะ นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ผงฟูแล้วก็ยีสต์ทำงานค่ะ ระหว่างที่รอแป้งเราก็จะมาทำกระทงรอนะคะ เราก็จะนำใบตองมาประกบกัน จากนั้นใช้ถ้วย สี่จุดห้า นิ้วค่ะ มาคว่ำลง แล้วก็ใช้มีดตัดให้ขาดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำกระทงนะคะ นำใบตองสองใบมาประกบกันโดยการหันหน้านวลเข้าหากัน จากนั้นก็จับจีบนะคะ ใช้แม็กมาเย็บค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไม้เย็บก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นสำหรับตกแต่งหน้านะคะ จำนวน สองร้อย กรัมค่ะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ สำหรับแป้งของเราก็พักครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ สังเกตดูว่าแป้งก็จะฟูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะคนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แป้งฟูเนียนมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหยอดขนมตาลใส่ในกระทงนะคะ เราก็จะหยอดประมาณเศษสามส่วนสี่ของกระทงค่ะ เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ เวลาเรานำขนมตาลไปนึ่งเขาก็จะมีการพองฟูขึ้นอีกสองเท่าค่ะ สำหรับมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นนะคะ หลังจากที่เราหยอดขนมเสร็จเพื่อนๆจะใส่เลยก็ได้แล้วก็นำไปนึ่ง หรือจะใส่ที่หลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ค่ะ เราก็ตักขนมตาลเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด สิบสอง กระทงค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดจัดโดยการใช้ไฟแรงนะคะ พอหม้อของเราเริ่มเดือดจัด เราก็จะนำซึ้งขนมไปวางเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรง สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมตาลของเราก็นึ่งครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แป้งฟูหน้าแตกสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นที่คลุกกับเกลือไว้ก่อนหน้านั้นค่ะ สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเราใส่มะพร้าวลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงอีก ห้า นาที เพื่อให้มะพร้าวสุกดีค่ะ พอนึ่งครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็ยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ สำหรับขนมตาลของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็จะมีความหอมของตาลมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แป้งนุ่มๆฟูๆค่ะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าสูตรนี้ฟูหน้าแตกสวยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ